สวัสดีครับ อยู่กับชอช่างเตี้ยครับ นี่จะมาถ่ายน้ำมันเครื่อง ฮีโน่ เมกา ตัวในห้อนี้เมการ้อยสี่สี่ห้านะครับ จะถ่ายน้ำมันเครื่อง เดี๋ยวเราเปิด เปิดถ่ายเลยนะครับ ต้อง กำลังไหลมาแล้ว เดี๋ยวให้มันหยดให้หมดก่อนครับ ค่อยขันน็อตเติมข้างบน กำลังหยดไปเรื่อยๆนี่ครับน้ำมันเครื่อง พี ที ที Dynamic เติมกี่ลิตรนี่ สิบสองลิตร สิบสาม นี่ครับ กองโซล่า กองน้ำมันเครื่อง ถ้าจะให้ดีต้องเปลี่ยนทั้งชุดแบบนี้นะครับ กองโซล่าก็เปลี่ยนพร้อมไอ้ตัวนี้เลยก็ดี ทำทีเดียวจะได้ทำพร้อมๆกันไปเลย อันนี้เติม สิบสาม ลิตร เหลือลิตรหนึ่งนะครับ เราจะใส่กรองน้ำมันเครื่องไปก่อน นี่ ตรงตรงตรงรุ่นมันนะครับ จะใส่ได้ต้องทำความสะอาดช่วงนี้ด้วย ก่อนจะใส่ลงไป แล้วก็ลูบดูมันเสมอไหมนะครับ ก่อนใส่ก็พยายามอย่าให้ลูกยางนี่ปิ้นครับ ถ้าจะระบีสักหน่อยก็ดี ตัวนี้นะ จะเป็นโอลิงอยู่ขอบนี้ กรองไปก่อน นี่ครับ มีประแจตัวขันไอสายพานครับ ตัว ล็อก ขันกรองน้ำมันเครื่องนะครับเนี่ย เอาแค่ตึงมือ แค่ตึงมือก็อยู่แล้วครับเพราะข้างบนมันจะเป็นโอลิงอยู่แล้ว อ่าครับแล้วก็มาปิดฝานี่คืนขันแน่นอัดแน่นไปคืนครับก็ ทีนั้นเสร็จข้างล่างแล้วก็ไปค่อยไปเปิดฝาเติมข้างบนนะครับ เบอร์ยี่สิบสี่ครับรุ่นนี้ กันนี้แน่นเลยครับ มา นี่ครับ เราไม่มีกลวยเราก็ ตัวนี้เลย มาเทมา เทอร์โบอินเตอร์นะครับรุ่นนี้ นี่อินเตอร์คูลเลอร์ ร้อยร้อยสี่ห้าแรงใช่ไหมเนาะ
ใช่ใช่ใช่
ตามสาย น่าใช้นะครับรุ่นนี้ประหยัด วิ่งล่องนี่สบายเลยครับ
ไม่สบายเราไม่แรง
จะจะเหยียบพอร้อยแปดปนั้นบ่ มามาทีมาสิบสามลิตรนะ
คนอ่ะมันแรงกว่ารถ
อ๋อครับครับ
ว่าลำบากว่ะ
ลิตรที่สิบสาม เทออกไหมนั่นนะ แค่นั้นบ่
เคยเหลือบ่
ก็ปิดฝาไป นี่เราจะมาเปลี่ยนตัวนี้ด้วยนะ ตัวอะไรกรองโซล่าเนาะตัวนี้
กองโซล่าใช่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 
อืม ตัวกรองน้ำมันให้สะอาดก่อนเข้าปั๊มเข้าเลยครับ ถึงเวลาก็เปลี่ยนมันก็ดีเหมือนกัน ใช้ตัวนี้คันเหมือนเดิมนะ
ครับวันนี้
แง่ครับออกแล้ว ออกยากเหมือนกันนะครับลื่น
แล้วครับครับออกแล้วครับ
เออเออน้ำมันไหล มันไหลครับเดี๋ยว
ครับครับออกแล้วครับ
นะครับเอา ถุงพลาสติกมารองไว้เอาออกไปเลย แป๊บหนึ่งครับ
อันนี้เบสมันดัง เปิดแค่นิดเดียว
ครับนะ กันน้ำมันหกครับ
ก็เปิดดังว่ะ
ก็เปิดนิดเดียวทำไมมันดังแท้แบบนี้
มารองไว้ กันเลอะเทอะ
ขึ้นกับเพลงด้วย มันอยู่ที่การอัดของเพลงนะแต่ละรอบเยอะมาก เออกูไม่เชื่อเลย
กรอง
การคุยจะบอกบอตุยจะก็พูดแบบนี้ ดูลายด้วยเรามาแล้วเตะ
กรองโซล่า เอามาเอาไปวิเคราะห์ดู
ครับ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 
ก่อนรถคันนี้เติมน้ำมันอะไรเติมน้ำมันอะไรนี่
นะ น้ำมันก๊าซ
เอาดีๆออกโซเชียลนั่นนี่
ดีเซล
นั่นแหละเดี๋ยว บี สิบ บี เจ็ด บี ยี่สิบบี
บีสิบ บี ยี่สิบ ใส่ได้หมดเลย
เอานี่
เออวิ่งไม่เห็นเป็นไรดิก็ว่าน้ำมันไม่ดีไม่ดีไม่เกี่ยวหรอก
อันนี้เติมอะไร
เติม บี ยี่สิบ บี สิบ
บี ยี่สิบมันมีไหมตัวนี้ไม่มีก็มีแต่ บี สิบไม่ใช่นี่
บี สิบ บี ยี่สิบก็มี
อ๋อ หลักๆก็เป็น บี สิบ บี ยี่สิบเนาะ
อืม ไม่เห็น
ใช่ไม่เห็นเป็นไรเนาะ
มันไม่เห็นเป็นไรตำรวจมันก็ไม่จับอีกนะ
เอาไปวิเคราะห์ดู
มันไม่มีเสียไม่เห็นเป็นไร
ไม่เจ้าว่าจะไปเปิดดูฝุ่นดูอะไรนะเอาไหมเอา
เออมา เอาเลยเนาะ
ครับให้เจ้าของรถไปวิเคราะห์ดูครับ หลังจากเติมน้ำมันแบบนี้มาสักพักมันจะ มีฝุ่นมีอะไรเยอะไหมในกรอง อ่าถอดออกแล้วครับ นี่ครับ ใส่กลับไปตำแหน่งเดิม หันพอแน่น มือ นั่นแหละมันจะอยู่ตรงนี้ ครับ
ตรงมันดักให้อยู่นี่ไงมันไม่ให้มาที่เครื่องไง
ขันขันแน่นแล้ว
กระเตรา
ใช่
แล้วเราจะมาแยกน้ำมันตัวนี้
มันมาจากถังมันเลย ตั้งเตี้ย
ฮะ
มันมาจากถัง
เออก็ดีแล้วมันกรองเนาะ
เพราะว่าเป็นถังเหล็กหรือถังพลาสติกอ่ะ
เออ ถังเหล็ก
เออแล้วมันมาเศษเหล็กอะไร
เพราะว่าเพราะว่า
เออที่มันสะสมในในในก้นในอะไรถังเนี่ยมันก็มีสิทธิ์เออนั่นแหละ
ตัวเนี้ย ก็สามปีแล้วเนาะ ไม่เคยได้ล้างไม่เคยได้อะไรเลย
ใช่ต้องถอดล้างถอด
สามปีแล้วไม่เคยเปลี่ยนถัง
ไม่
เปลี่ยนถังบ้าง
นะครับ
เอาตังมาวะ
จะมาแยกน้ำมันครับตัวนี้
ใช่เลยมัน
คลายออกก่อนนะ
มันก็ปกติดีมันไม่เป็นไรหรอก
แล้วก็กดปิดธรรมดา
เจ็ดพันโนร้อยลิตร ทั้งเลตอ่ะ เจ็ดพัน
สำหรับรถรถผม
นี่
สวยด้วย
แล้วตัวนี้ครับมันไล่ลมตัวนี้ช่วยนิดหนึ่ง
แต่เตี้ยว่าเธอยอนดู
นี่ เบอร์สิบสองนะ
เดี๋ยวทีเดียวจบ โอ้แล้ว
นี่ครับมันจะมีเสียงลมออกแล้ว
ดักเฟกเนี่ย
อยู่
อืม
ไม่มีหรอก
ตัวนี้นะ
นี่นี่นี่เปลี่ยนสายด้วยเด้อ
จะมีเสียงลมออกครับ
ครับ อย่าเพิ่งไปทำมันเลยนี่เปลี่ยนสายก่อน
ฮะ
นี่เปลี่ยนสายเนี่ย
อ๋อโอเคเดี๋ยวนี่ไล่ลมนี้ก่อน
โอ้ใช่ใช่ใช่แต่มันต้องเปลี่ยนในนั่นอีกนะ
อีกครับ
โลกหมกกอได้หรอกอรุบอรุเลย
ไม่
ตอนแต่งแต่ง
ต้องเปิดไล่ลมนะครับนี่ มันจะมีเสียงออกมาเสียงลม ทำไปจนไม่จนลมหมดครับ
ไวแบบลื่นสเลดจากจอ
เป็นอันใช้ได้ครับ
เป็นรถบางรถเงินบางคัน
น้ำมัน ออกมาแล้วไม่มีไม่มีลม
บอดูลื่นสเลงแทนที่ลื่นสเลงโถลื่นสเลงแต่พัดลม ผิดแล้วนั่นน่ะ
อืม
ก็ขันนี้ไว้ให้แน่นคืน
อย่างน้อย
ล็อกตัวนี้
งั้นก็เอาไว้ก่อนถ้างั้น
อึ๊บ
อืม
ไป
มันไม่ยาก
แค่นี้หนืด
เอาน้ำมาราดตรงนี้หน่อย
ยังถือว่าหนืดอยู่นะเนี่ย อืม
เจ้าของรถครับ
ก็ยังโอเคอยู่
เอาน้ำมาราดตรงนี้หน่อยครับ
ครับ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 
เสร็จแล้วครับไปไหนก็ไปไป
ครับเสร็จแล้วก็น้ำ แฟบมาทำความสะอาดนิดหน่อยก็จบแล้ว โอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็จบเพียงเท่านี้ก่อนนะครับ
ครับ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 
สวัสดีครับ